โอเค งั้นเราใช้เลยนะครับ เพื่อจะได้ขึ้นเลเวลนะ ผมจะไม่รีละ
I like.
โอ้ คาตา คาตารีโลดีกว่าป่ะ มาดิ ผมได้คาตาสองตัวตั้งแต่ phase แรกอะมาดิ คาตารีโลไว้ตาเนี้ย warrior อุ้ยอันนี้ดีกว่า เราเราแบบเล่นเล่นชนะเลย ยิ่งชนะยิ่งได้ของ น่าสนนะ แต่เราต้องลง เราต้องลงตัวเยอะๆเลย เราอัดเลย เราอัด เรียกได้ว่า preserve อุ้ย preserve เก็บไว้ดีกว่า เล่นคู่ preserve น่าจะดี เราต้องชนะนะ สามครั้งได้ไอเทมฟรีหนึ่งชิ้น โดดไปปั่น นี่ ปั่นข้างหลัง เทจัดโคตรเท่เลยว่ะคาตา ตัวตัวล้วงที่ดีสุดหรือเปล่าเนี่ย เราต้องขึ้นเป็น reroll level เจ็ดเพื่อหาคาตา เว้ย อากาลิมาแล้ว warrior เราไง warrior เรา warrior บวกดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill amp เหรอ damage amp สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้หมี หมีแบทชั่น เขายังไม่ได้หมีมั้งเนี่ย ยังไม่ครบเนี่ย งั้นเราน่าจะน่าจะสบายครับ นับสอง ชนะอีกรอบได้ของฟรี คาตาสองดาวไวใช่ คาตาเรามาไวไง เราลองได้เลย เอาไป warrior เพราะว่าได้ดูดเลือด ไป warrior preserve ดีกว่าเนาะ ไป warrior กับ preserve หุยโคตรเท่อะคาตาโอ้โหถ้าถ้าสมมุติว่าเราแบบว่า preserve นะ เราเล่น preserve คาตานะ ผมว่าแม่งเก่งแน่เลยว่ะ เพราะว่ามันได้รีรี mana ถ้าเลือดเต็มอะถ้าเลือดลดก็รีเลือด โอ้โห มันจะปั่นรัวๆนะ ถ้าเลือดมันเต็มอะรี mana ขึ้นไปเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย เท่จัดเลยนะ warrior ตรงนี้ เอาของนะครับ เราต้องเอา เราทำหมัดทองใช่ไหม หมัดทอง ซินด้าก็ได้เนี่ย ซินด้า หยดน้ำไปแล้วเหลือแค่ไอ้หมัดขี เว้ยผมว่าเราลงแบชชั่นอะแบบแบชชั่นตัวนี้ดีกว่านะ ใช่ไหม ถ้าเราจะเล่น เพราะว่าเราลงอาคาน่าเสริมได้ เราจะ โอ้ยยังไงเราได้ของฟรีเพราะว่าเราชนะสามรอบไง ได้มาเป็นดาบนะครับทำดูดเลือดให้ warrior ตัวอื่นได้อยู่แต่คอรี่เอ้ยเชีย ดวงโคตรดี รอ level up เลยนะครับ เชียแล้วแบบรีมาได้หยดน้ำอ่ะโคตรเอา ชนะอีกสามรอบก็ได้ item ฟรีหนึ่งชิ้นอ่ะโอ้โหปั่นยับ มาดิมันจะสู้อะไรกับนักปั่นในตำนาน นี่ จิ้ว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  ของแท้ เราต้องชนะเรื่อยๆนะสามครั้งได้ของฟรีอีกสามครั้งก็ได้ฟรีอีกไปเรื่อยๆฮันนี่ เว้ยเขาเก็บตัวฮันนี่อะ เล่นฮันนี่แน่ๆอือหือผิวจังเลยวะคาตาเนี่ยเท่มากเลยวะ ชิวชิว เมดโคโน เมดเวก้า โอ้คู่อันนี้คือคู่หูนะออกมาเป็นคู่หูเลยเนี่ย เออมันผิวเกินว่ะ เท่จัด วิขาดหนึ่งบาทอะ ขาดหนึ่งบาทอะขายเอา ขายเอาตังค์ห้าสิบดีกว่า <laughs> ขายไปเลย ได้ดอกเบี้ย ได้รับสิบห้าทองทีมคุณได้รับความเร็วโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แชมเปี้ยนบนกระดานคุณโอ้โห รีคอมโบไม่เอานะหายทั้งแผง แชมป์ดุบดีกว่าวะ การันตี แชมป์ดุบมาก่อน เฮ้ยมัวแต่คิดไม่ได้อัพเลเวลเลยอะเมื่อกี้ไม่งั้นลงบาทได้คอมสกอร่าอีก แชมป์ดุบดีกว่า เออปั่นหายหมด อืม ลิงที่ว่าถึกก็ไม่รอด บาท นี่ได้คอมสกอร่า เพิ่มอีกเรามีถอดของนะเราจะยัดของรอ รอคาตาได้รอเกวียนได้นะ แต่ว่าของมันผสมอะไรได้บ้างเนี่ย จะขึ้นเลเวลเจ็ดแล้วจะได้ reroll แล้วเล่นสอง สองซูก้าก็พอเนาะ เดี๋ยวเราลง preserve เลยที่เหลือ preserve ราคาน preserve มีตัวไหนบ้างเนี่ย ว่ามีไอ้ตัวนั้นด้วยนี่ จำไม่ได้ไม่เล่นหลายวัน มีซีเรียนด้วย แล้วก็มีมอร์กาน่า เอาของ เอาดาบดุลเลือด อุ้ยฟิโอล่านี่ มาพร้อมกับ โอ้โห ฟิโอล่าไปแล้ว เอ่อ ต้อง อันนี้ก็ได้อยู่
I never hold back.
สวย จัด ฟิโอล่า ขาด barrier หนึ่งตัววะ Chain Bastion เอ้ย Chain Bastion ดีกว่า ใช่ ได้ Pyro ด้วย Chain Bastion ดีกว่า ว่า Chain เราได้ reroll อันนี้ด้วย ได้ reroll หาด้วย ว่าตัวสามบาท มีโอกาสสามดาวเหมือนกัน ว่าเรา reroll เจ็ดอยู่แล้ว นาซัตเชฟชิปหรอ ถ้ามุเรานาซัตเราเล่นคู่ตัวไหนดี
I'll
อุ้ยเกวียนมาแล้ว อุ้ยอย่างนี้ไม่ต้องแล้ว อย่างนี้ก็ เล่นคู่นีโก้นีโก้คู่มอร์กาน่าได้อยู่ ได้อยู่นะ อันนี้เรา ฟิโอล่าได้ปะเราทำดูดเลือดดีกว่าวะฟิโอล่ายังไงก็ต้องมีดูดเลือดวะ แต่เนี้ยมัน ได้รับพลังชีวิตสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนจุดทีสามนะอันนี้ก็ดีอ่ะ เซเรเกต เดี๋ยวเราของรอบหน้าแล้วกัน เราจะเริ่ม reroll ละ โอเค อุ้ยมอร์กาน่ามาอย่างไว มอร์กาน่ามาไวจัด อย่างนี้ไม่ต้องลงแล้วแบชชั่นอะ ลงมอร์กาน่าดีกว่า อุ้ยของช้ำ
Magic's fine.
ๆมาแล้ว
Steel's better.
ลาคาน
Only is one.
ลาคานดีกว่าได้ preserve อันนี้ขาย สเตเรกเกต ฟิโอล่า แล้วก็ ไป ซาบาย หมอกาน่า เคบอร์ดเราโคตร โคตรดวงดีอ่ะ กุนซู ไอเทมทุกอย่างกลายเป็นกุนซู จะบ้าเหรอ ติดตั้งไอเทมแห่งแสงแบบสุ่ม เว้ยติดตั้งไอเทมแสงแบบสุ่มดีกว่าวะ เอามายัดให้ราคานราคานเก่งไหม เว้ย master upgrade เว้ย Infinity Force ไอ้เหี้ยมีแต่ของดี เชี่ยมีแต่ของดีอ่ะ Infinity Force ก็ของดี มันได้สองชิ้นเลยนะ Infinity Force อะ ถุงมือแสงก็ดี Red Buff กุนซู Force เอา Force ดีกว่า
All part of the plan I just made up.
ฟิโอล่า
I never hold back.
เฮ้ย คนนั้นไม่อ่านแพท เขาจะเล่นอาลีอยู่เลยอะ รีโลอาลีอาคาน่า ว่านาซาไม่ลงหรอก เราไปเล่น พีเซิร์ฟสี่ดีกว่า มันง่ายกว่า คือแบบขึ้นอย่างหนึ่งเลเวลอะ ง่ายกว่าเยอะเลย สวยสวย เว้ยเลือดยังร้อยอยู่เลยอะ เราจะเอามอร์กาน่านะครับ มอร์กาน่ายังอยู่ โอ้โห เราอยู่อันดับหนึ่งอะ ก็ ไม่ได้หรอกนะครับ งั้นเอาฟิโอล่า ฟิโอล่าสองดาวดิ ฟิโอล่าไปแล้ว โอ้โห งั้นเอา โอ้โห งั้นเอาอันนี้แหละ เนี่ย ไม่มีสิทธิ์เลือก อันนี้ให้มอร์กาน่าได้ ไปก่อนนะครับ ผมจะรีโล โอเคขาด
I am only as wild as magic.
โอเคขาดตัวเดียวนะ
Time flies like an arrow. Fruit flies like
โอ้ my god เอาเรามีสองอันเหรอ <laughs> ใช่มันมันได้มาอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ โอ้โห ลืมดู ไม่เป็นไร เพื่อเรารีเจอเชนไงเราได้ ให้เชนบ้าง เชนเป็นสามดาวก็ได้นะ เฮ้ยเชนเราไม่ได้เล่นเราไม่ใช่เหรอวะทำไมเรายังเก็บเชนอยู่เลยอะเชนเราไม่ได้ลงแล้วไม่ใช่เหรอ เราไปลง preserve แล้วไม่ใช่เหรอวะ เราไม่ได้ลงแบชชั่นแล้วนี่ ลืม ขายดีกว่าถ้างั้น ผมนึกว่าเชนยังอยู่ในทีมนะเนี่ย ผมหลอนอันนี้ผมหลอนครับ อันนี้ผมน่าจะหลอนเอง โอเค งั้นเราใช้เลยนะครับ เพื่อจะได้ขึ้นเลเวลนะ ผมจะไม่รีละ
I like.
เพราะผมจะลง P Serve นะครับ สี่ P Serve Trinity อีกอัน โอ้ Trinity อีกอันผมให้เกวนดีกว่า ชิวละ Preserve ครบแล้ว Warrior ก็ครบแล้ว เราลง ลงโครโนได้ ลง ลงอะไรได้ ลงโครโนได้ ลงไพโรได้ ถ้าเราเลเวลเก้า เอาของก่อนเลยกัน มีเอ่อเว้ยยังไม่มีดูดเลือดเลยอ่ะ ไอ้เจ้าเกวนเนี่ย นี้ไปแล้วกันนะ โอเค มีกุนซู อุ้ยแต่เงินเยอะขนาดนี้มันก็น่าจะขึ้นเก้าอยู่นะ มันก็น่าขึ้นอยู่ ขึ้นไปลงโคโนก็ได้ ไพโลก็ได้ ว่าเรารวยมากครับ เรารวยรวยมาก ว่าขึ้นเก้ายังมีโอกาสรีโลเจอตัวตัวม่วงเยอะขึ้นด้วย ฟิลล่าจะได้สองดาว เกวนได้สองดาว โอเค เลือดร้อยจบเกมหรือเปล่าเนี่ย โหดเกินรอบเนี้ยคาตานปั่นหายหมดเลยอ่ะ หุยเกวนมา เอานี้ไป ตายแล้วแยกล่าง อันนี้โกงนะ เชฟชิปไพโลแบลเตอร์ หุยเอานาซัตลงเพิ่มได้อะนาซัต มีนาซัตกับ ไอ้นั่นลงเพิ่มได้ นาซัตกับคามิว ลงเพิ่มได้ แล้วเค้กก็ stack แล้วเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะเค้กอะเราไม่ต้องรีบนะเราเก็บตังค์ไว้ reroll ตอนเลเวลเก้าดีกว่า ชิวๆเลือดเหลือตั้งร้อยยังไงก็สบายยังไงก็แบบสบายสบายรอคามิวได้ได้คอมโคโนนะรอคามิวเราต้องจิ้มคามิวไว้ด้วยแล้วก็ถ้าไม่เจอคามิวก็ลงก็ลงนาซัตอ่ะอุ้ยลูกนิมิตฝั่งทองลูกนิมิตมันถึกมากเลยอ่ะโอ้โหไบอาร์สองดาวไบอาร์สองดาวมีลูกนิมิตมีซอนย่ายังสู้คาตาไม่ได้อย่างนั้นเหรอโอ้โหนี่ไงลูกนิมิตมันทำงานแล้วเนี่ยดูเลือดมันก่อนเลือดเก้าพันอย่าบอกนะสู้คาตาไม่ได้โอ้โหโคตรโกงเลยนะของมันโกงมากเลยนะของแบบแม่งโกงมากอะน่ากลัวมากเลยว่ะ Incanter เอาของให้ไอ้นี่ดูก่อนนะเอ่อของให้ตัวแทงหน่อยวะ Ionic Spark ได้อยู่เฮ้ยฟิลล่าสองดาวแล้วนี่รอบหน้าอุ้ยมองกันหน้ามาดิเคคาตาแม่งล้างบอร์ดเหลือผมกับคนนี้ละ
Sharp blade, sharp mind.
คน คนที่มีไบอาร์ลูกนิมิตอะแย่น่ากลัวนะไบอาร์แม่งโหดอยู่นะ Perfect Win จะสำเร็จไหมนี่ไงหลังนี้เรารีเลยเรารีให้หมดทุกบาทเลยนะเราจะเอา Perfect Win เราจะรีให้หมดทุกบาทเลยให้เกวียนสองดาวอะสบายแล้วหรือเปล่า
Smoke them.
โอเคเราจะรีเลยนะครับอ่าเกวียนสองดาวแล้วแบบไม่ต้องรีงั้นมอร์กาน่ามา มอร์กาน่ามาสวยโอ้โหราคานเชี่ยเกินไปเป่า
Never look back. Fancy a cup of tea?
นี่ไง
I've warmed the kettle.
ลงได้อีกไหมเนี่ย ฟิโอล่าไป
Power of friendship.
เกาะฟิโอล่าไปเออเกาะคาตาไป ลงไปเลยสองดาวตัวนี้ของมา ของเต็มแล้วแผงหน้างั้น เว้ย เอาของอะไรอันนี้แล้วกัน ฮิวฮิวเพื่อนข้างๆ เชี่ยของมันเวอร์มากเลยนะไอ้ไบรอา โดนคาตาผมปั่นไปดิ นี่ไง จะเวอร์แค่ไหนอะ เจอไปดิ ชนะแล้วตาท้ายแล้ว เหลือเลือดหนึ่งอะฝั่งนั้นเขาควรจะตายตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วรู้เปล่าอะยังเหลือเลือดหนึ่ง เราไม่ได้เราไม่ได้ซื้อชามเลยอะ แต่ก็ยังชนะครับโอ้โห ชามไม่ได้ซื้อแต่ก็ยังชนะ Perfect win จี จี ครับ เขาพิมพ์ จี จี มาก็พิมพ์ตอบนะครับ จี จี ครับ โอ้โห เชี่ย Perfect win คาตา เลือดไม่ลดแม้แต่หนึ่งหยด